เปิดเนื้อคู่ของคนลัคนาราศีธนู เนื้อคู่ที่แท้จริงตามหลักโหราศาสตร์ไทย อย่างนี้นะคุณ การดูเนื้อคู่เนี่ยมันมีหลายตำรามากๆเลยในการวิเคราะห์เนาะ หลักเกณฑ์ในวันนี้ที่เราจะหยิบยกมา discuss มาสนทนากันเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของโหราศาสตร์ไทย ตำราแต่ละตำราพูดไม่เหมือนกันนะ ไม่มีอันไหน ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก รวมถึงโหราศาสตร์ไทยที่ผมทำให้คุณอยู่ด้วยนะ เราเอาความจริงมาคุยกันก่อนนะ เป็นเรื่องของเกณฑ์การน่าจะเป็นที่จะเกิดขึ้นดังนั้น เก็บตามหลักสถิติ ดังนั้นผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วผมก็เก็บสถิติของผมไว้ด้วยนะครับ ทีนี้มาพูดถึง คนธนูก่อนว่าเขาเป็นคนยังไง และเดี๋ยวจะมาคุยถึงเนื้อคู่ตอนสุดท้าย คนธนูเนี่ยมีดาวพฤหัส เป็นเจ้าเรือนตนุคือเจ้าเจ้าเจ้าชะตาเนี่ยมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัว พฤหัสคืออะไร ความรู้ความเข้าใจศรัทธาและความจริงใจ เจ้าชะตาจะเป็นคนมองโลกกว้าง มองทุกอย่างด้วยใจที่เปิดกว้าง และมีจิตวิญญาณของนักเดินทาง เขาคือคนที่เชื่อในความดีความจริง และความรักที่เติบโตไปด้วยกันเท่านั้น นิสัยพื้นฐานของเขาก่อน เปิดเผยตรงไปตรงมา มีอารมณ์ขัน ไม่ชอบความสัมพันธ์ที่อึดอัดซับซ้อน เวลารักจะรักแบบพร้อมเติบโตที่ไม่ใช่การแค่พาไปเที่ยวอ่ะ จะมองทุกอย่าง เขาจะแพลนอนาคตของคุณไว้ล่วงหน้า เพราะชาวลัคนาธนูฉลาดมาก เพราะมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัว อืม รักอิสระ ไม่ได้กลัวความผูกพัน แต่ไม่อยากรู้สึกถูกจำกัดเหมือนกันนะ อันนี้ต้องระมัดระวัง ชอบคิดบวก ฉลาด มีเป้าหมาย และหัวใจที่ดี รักธนูเนี่ยต้องรักเขาด้วยความเคารพ และความเข้าใจ ก็ใครมีทั้งหมดนี้ก็คือทำให้ชาวลัคนาธนูเนี่ย รักได้แน่นอน ทีนี้บอกทริคสำหรับคนที่จะจีบลัคนาธนู เออ บอกทริคทั้งหมดห้าข้อหนึ่ง คุณต้องเป็นตัวของตัวเองก่อน อย่าเฟก เพราะมันไม่ชอบ เสแสร้งไม่ได้ มันดูออก มันฉลาด สอง พูดคุยเรื่องความฝันของเขาก่อน เมื่อไหร่ที่เขารู้สึกว่าคุณเนี่ย เอาเขาไปในแพลนชีวิตอนาคตเมื่อไหร่ นั่นแหละ มันจะโดนคุณตก ชาวลัคนาธนูเนี่ย ความคิดและแรงบันดาลใจทุกอย่างเนี่ย ต้องมีเขาอยู่ในนั้น ในแพลน อย่างที่สาม ให้พื้นที่ทางใจของเขา ต้องมีพื้นที่นะครับ เพราะเขาเก่ง เขาฉลาด คุณจะมาควบคุมเขาไม่ได้ อย่างที่สี่ ต้องรู้สึกว่าเป็นเพื่อนหัวเราะและใช้ชีวิตความสุขไปด้วยกัน อย่างที่ห้า พูดด้วยความจริงใจและรอยยิ้ม อันนี้ลัคนาธนูดูออกนะ ใครที่แซง ข้อห้ามแล้วกันให้ทั้งหมดสี่ข้อ อย่าโกหกอย่าพูดจาคลุมเครือต้องชัดเจนอย่างที่สองก็คือควบคุมชีวิตเขานี่ไม่ได้เลยบอกไปแล้วอย่างที่สามอย่าบ่นจุกจิกเพราะมันมองภาพกว้างธนูมันมองภาพกว้างมันไม่ได้มอง detail ดังนั้นคุณทำ detail แทนเขาเลยเขาจะเดินเกมใหญ่ๆแทนคุณ นี่คือเขาเป็นนักกลยุทธ์นักทำอะไรใหญ่ๆเวลาเขามองเขาจะมองว่าสมมุติเป็นครอบครัวเดียวกันนะคนธนูจะมองว่า อนาคตข้างหน้าครอบครัวเราจะมีความสุขประมาณไหนแต่เขาจะไม่มานั่งมองว่าวันนี้ลูกฉันจะกินข้าวกับอะไรไปโรงเรียนลูกฉัน อะไรยังไงอะไร detail ไม่ไม่มีสำหรับชาวธนูไม่ detail แต่เห็นภาพกว้าง ทีนี้อย่างที่สี่อย่าทำให้รู้สึกว่า เวลาเขาอยู่กับคุณแล้วอ่ะ เขามองโลกแคบลง ไม่ได้ ไม่ได้เลย และอย่าเห็นแก่ตัวกับเขาสำคัญมากๆทีนี้มาดูเนื้อคู่ของชาวลัคนาธนูบ้างกระซิบทำไม ลักษณะเนื้อคู่ของชาวลัคนาธนูก็คือ ในจักรราศีทั้งหมดเนี่ยธนูคือตนุลอลิงอยู่ตรงไหนคือตรงนั้นแหละตรงราศีธนูนั่นแหละ ภพตรงข้ามมันก็คือภพปัตตนิเนาะ คือราศีเมถุน มีดาวพุธเป็นดาวประจำ เป็นดาวเกษตรอยู่ตรงลัคนาราศีธนู ดาวพุธคืออะไร พฤหัสเนี่ยเป็นตัวท่านเนาะพฤหัสคือศรัทธาเจอกับพุธคือปัญญา ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากบทสนทนาที่โตไปด้วยความเข้าใจ ยิ่งท่านที่เกิดธนูและพฤหัสกับแฟนที่เกิดพุธ เกิดเกิดเมถุนและเป็นพุธเนี่ย คือคู่ตุนาหงันเลยอย่างนี้ดีกว่า ดี เป็นศรัทธากับปัญญาจะไปด้วยกันได้ แต่ระวังนะครับถ้าคนสองคนนี้อยู่ด้วยกันแล้วนะ คุณจะเข้าทางธรรม ธรรมะเกินไปนะต้องระมัดระวังแค่นี้ คู่ของธนูนะมักเป็นคนฉลาดทันคนคุยสนุกมีความคิดสร้างสรรค์ ที่สำคัญคือดาวพุธนั่นก็คือเป็นดาวแห่งการสื่อสารและยืดหยุ่นนะนะแล้วก็ท่านเนี่ยเป็นดาวพฤหัสคือเป้าหมายทิศทางชัดเจนมากๆเพราะชาวลัคนาธนูคือธนูอ่ะ ดังนั้นคู่ของคนธนูเนี่ยต้องพูดคุยรู้เรื่อง สดใสเป็นตัวของตัวเอง วิธีการจีบ ชาวธนู คุยให้มีสาระแต่ไม่ซีเรียส เพราะมันเป็นคนตลก หน้าตามันก็ตลกธนูอะ ดูสิ <laughs> ล้อเล่น คุยเรื่องที่เขาสนใจ ต้องโฟกัส ต้องฉลาดต้องมีข้อมูล คือธนูเนี่ยมันมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวเนาะ โง่ๆมาคุยกับมันไม่ชอบนะ <laughs> ฉลาดเพราะมีดาวพฤหัส ลักษณะคู่แท้ของชาวลัคนาธนูนะท่านจะบอกยังไง หนึ่งคือคุยเก่งฉลาดฟังเป็นสองเปิดใจเปิดโลกให้กับเขาได้เสมอต้องมีข้อมูลในการคุยอย่างที่สามมีมุมตลกแต่ไม่ดราม่าดราม่ามันจะถอยเลยอย่างที่สี่สนับสนุนความฝันของเขาอย่างเข้าใจ อย่างที่ห้ารักโดยไม่ต้องผูกพัน ไม่ต้องร้องขอ นั่นแหละคุณจะตกลัคนาธนูอยู่ ดังนั้นเนื้อคู่ที่คุณมีใช่ไม่ใช่คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็ใครที่มาฟังจนถึงจุดนี้แล้ว อยากจะเช็คตัวเองเป็นลัคนาราศีธนูหรือเปล่าพิมพ์วันเดือนปีเกิดมาไว้เดี๋ยวมีคนช่วยกันช่วยท่านเช็คนะครับผมแล้วก็ใครที่พอที่จะมีความรู้ทางด้านโหราศาสตร์ก็ รบกวนเข้ามาช่วยตอบคอมเมนต์เพราะบางทีผมตอบไม่ทันจริงๆนะก็ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันประมาณนี้แหละไม่ได้เป็นคนที่รู้อนาคตอะไรกันขนาดนั้นแต่ว่าว่าด้วยเรื่องของตำราและความน่าจะเป็นตามหลักสถิติแล้วก็ตามหลักตำราที่ได้ร่ำเรียนมาแล้วเอามาแชร์ด้วยกันหรือมีผมพูดตรงไหนผิดไปหรือท่านที่มีความเห็นอย่างอื่นยังไงก็สามารถแชร์กันได้บนดอกจันนะบนนะครับความเป็นอารยะ อย่ามาด่านะด่ากลับจริงนะจริงๆแล้วอัดคลิปด่าด้วย <laughs> อ่ะโอเคขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ